วันนี้ นิยายเสียง Podcast เรื่องเส้นทางที่ไม่ได้ขอ หลายปีก่อน ขณะนั้นอาตมายังแข็งแรงอยู่มาก อายุห้าสิบปลายๆ กำลังออกธุดงค์แบบเดียวกับครูบาอาจารย์แต่ก่อน ไปที่ไหนก็ไม่ตั้งใจจะไป ปล่อยให้ธรรมชาตินำทาง การเดินทางของพระอาจารย์คำล่า เริ่มต้นขึ้นในช่วงฤดูฝน ปลายเดือนหก ฝนลงเม็ดเป็นระยะ แต่ไม่แรงพอจะเป็นอุปสรรค ท่านออกจากวัดบ้านเงาใต้ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ตั้งใจจะเดินธุดงค์ข้ามแดนไปยังฝั่งลาว ผ่านทางป่าชายแดนเล็กๆแถบภูสิงห์ ป่าทั้งนั้นอาตมาเคยผ่านแล้วสองครั้ง บรรยากาศมันสงบ มีแต่เสียงสัตว์ป่าและลมในหญ้าคา น่าอยู่นั่งภาวนาเสียจริงๆ ในวันที่สี่ของการธุดงค์ ท่านเดินเข้าสู่ทางลูกรังแคบๆ ผ่านทุ่งนาร้างและแนวไม้เตี้ยๆ ซึ่งเป็นทางเดิมที่คุ้นเคย แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม อยู่ดีๆ อาตมาก็เห็นทางแยกออกจากแนวหลัก ทางดินเล็กๆ มีต้นไม้ปกคลุมบังหมด ขนาดเดินผ่านแทบไม่สังเกตเห็นถ้าไม่ได้เหลือบตาไป ท่านว่าจังหวะนั้นใจมันรู้สึกบางอย่าง เหมือนมีใครดึงสายตาไปให้มอง เหมือนกับว่าทางนั้นเรียก พระอาจารย์จึงหยุดยืนสายตาจับจ้องไปยังป่าแคบตรงหน้า ไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีลม ไม่มีนก ถ้าเป็นโยมทั่วไปคงไม่กล้าเดินเข้าไป แต่กับพระธุดงค์ มันคือการเรียนรู้ มันคือบททดสอบ ถ้ากลัวแล้วจะออกหาธรรมได้อย่างไร ท่านเลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปในทางที่ไม่มีในแผนที่ ทางนั้นไม่มีรอยเท้า ไม่มีร่องล้อ ไม่มีรอยสัตว์ป่า ไม่มีแม้แต่เศษใบไม้แห้ง ทางที่ไม่มีเสียงขยับใต้เท้า อาตมาเรียกมันว่า ทางที่ไม่ได้ขอ เพราะเราไม่ได้อยากไป แต่มันพาเราไปเอง ท่านเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ แดดเริ่มมืดลงเร็วกว่าปกติ ราวกับเวลาในทางนั้นวิ่งเร็วกว่าโลกด้านนอก พอเดินได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ท่านก็พบกับต้นไม้ใหญ่ที่ดูไม่เหมือนต้นไม้พื้นถิ่น เปลือกสีดำเกือบไหม้ ใบเป็นสีแดงอมม่วง มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนธูปไหม้ รอบๆไม่มีแมลง ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเลย อาตมารู้เลย นี่มันไม่ใช่ป่าธรรมดา มันคือป่าอีกชั้นหนึ่ง เป็นที่ที่เขาไม่อยากให้คนเข้า แต่ก็เหมือนมีอะไรรออยู่แล้ว ด้วยความสงบในใจ ท่านตัดสินใจจะปักกลดนอนที่นั่น หยิบไม้สามท่อนผูกกลดบนพื้นดินเรียบ วางบาตรไว้ข้างตัว จุดธูปบูชาป่าเบาๆ บทที่สอง คืนแรก หลังจากที่พระอาจารย์คำล่า ปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ใบแรงอมม่วง ท่านก็นั่งภาวนาเงียบๆตามวิสัยของพระธุดงค์ กลางป่าที่ไร้เสียงนั้น เงียบเสียจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง ใจมันนิ่งนะ แต่มันนิ่งแปลกๆ เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ท่านว่าทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ไม่มีลม ไม่มีแมลง ไม่มีแม้แต่เสียงในหัว เงียบจนสงสัยว่าโลกยังหมุนอยู่หรือไม่ พอเวลาเลยเข้าสู่ราวสองทุ่ม พระอาจารย์จุดเทียนเล่มเล็กข้างตัวไว้ สายตาเผลอเหลือบขึ้นไปมองต้นไม้ใหญ่ที่อยู่เหนือกลด แล้วท่านก็รู้ตัวว่า ต้นไม้นั้นไม่มีเงา แสงเทียนวางอยู่ข้างล่าง มันควรจะทอดเงาต้นไม้ไปด้านข้าง แต่มันไม่มีเลย มืดสนิท เหมือนต้นไม้นั้นอยู่คั่นกลางระหว่างโลกนี้กับอีกโลกหนึ่ง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ท่านไม่ลืมเลยจนถึงทุกวันนี้ เสียงระฆังวัดดังขึ้นเบาๆจากลึกในป่า ติ๊ง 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 ช้า ชัด และกังวาน ในบรรยากาศที่เงียบเหมือนสุสาน ตอนนั้นอาตมาไม่ได้ตกใจ แต่คิดในใจทันทีว่า ป่านี้ไม่มีวัด แล้วระฆังมันมาจากไหน ขณะที่ท่านกำลังนั่งนิ่งๆ ภาวนาไม่ตอบสนองใดๆ เสียงก็หยุดกระทันหัน แต่กลับมีอีกเสียง เสียงของคนสวดมนต์ เสียงนั้นลอยมาเบาๆจากด้านหลังกลด ชัดเจนว่าเป็นเสียงผู้หญิงแก่ สวดบทพาหุง เวอร์ชั่นโบราณ สำเนียงอีสานชัดเจน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระอาจารย์ไม่หันหลังกลับไปมอง ท่านว่าในใจรู้เลย ว่าไม่ควรมอง เพราะในโลกของพระธุดงค์ เสียงที่ไม่ได้มาจากร่าง ไม่ควรให้ตาไปรับรู้ เสียงสวดนั้นสลับกับเสียงฝีเท้าเบาๆเดินรอบกลบ วนซ้ายที วนขวาที และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ เสียงนั้นมันดังราวกับเดินอยู่เหนือยอดไม้ แล้วมันก็เงียบลง เงียบแบบที่แม้แต่ลมหายใจก็หายไปด้วย พระอาจารย์เริ่มสวดบทแผ่เมตตาออกไปเรื่อยๆ ภาวนาต่อทุกชีวิตที่ยังวนเวียนอยู่ในที่นั้น จะเป็นผี เป็นวิญญาณ หรืออะไรก็แล้วแต่ อาตมาไม่ได้มาเบียดเบียน ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ ทันใดนั้นเอง เทียนที่จุดไว้ ดับลงเองโดยไม่มีลม ไม่มีเสียง เหมือนมีนิ้วของใครสักคน แตะลงไปบนเปลวเทียน ความมืดก็เข้าครอบคลุมทุกอย่าง แต่พระอาจารย์ไม่กลัว ท่านยังนั่งสงบอยู่ในความมืด จนกระทั่งจังหวะหนึ่ง ท่านได้ยินเสียงหายใจ เสียงนั้นไม่ใช่ของท่าน ไม่ใช่ของสัตว์ ไม่ใช่ของคนที่หวังดี เสียงหายใจชัดช้า หนักๆ อยู่ข้างหลัง ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นที่เป่าท้ายทอย ท่านนั่งนิ่ง จนเสียงนั้นหยุดไป ความมืดกลับเข้าสู่ความสงบอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆมีแสงแรกส่องลอดใบไม้ลงมา คืนนั้น อาตมาไม่ได้นอนเลยสักวินาทีเดียว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของเรา มันเป็นที่ของเขา และเขากำลังเฝ้าดูอยู่ ทางไม่มีสิ้น ยามรุ่งสาง แสงอาทิตย์ส่องผ่านกิ่งไม้ลงมาเบาๆ พระอาจารย์คำล่านั่งนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้เอนหลังพักแม้แต่ขณะเดียว ร่างกายเริ่มอ่อนล้า แต่ใจยังแน่วแน่ ท่านยืนขึ้น พับกลดอย่างเงียบๆ ก่อนจะตั้งใจหันกลับไปทางเดิม เพื่อเดินออกจากป่า แต่ไม่ว่าเดินไปทางไหน ก็ท่านก็กลับมาเจอต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม ตอนนั้นพระอาจารย์เริ่มสงสัย จะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อเดินตรงไปไม่เลี้ยวไม่วกวน แต่กลับกลับมาที่เดิม ท่านลองทิ้งรอยไว้บนต้นไม้ เดินไปเรื่อยๆ ใช้เวลาร่วมครึ่งชั่วโมง
แต่แล้วก็กลับมาเจอต้นไม้ที่มีรอยเดิมที่ตัวเองขูดไว้ ตอนนั้นใจมันเย็นนะ แต่เริ่มรู้แล้วว่าที่นี่มันเล่นกับเรา ไม่ใช่แค่พื้นที่ แต่เวลาก็เริ่มผิดปกติ แสงแดดที่ควรจะแรงขึ้น กลับสลัวลงเหมือนตอนเย็น แล้วอีกไม่กี่นาทีต่อมา ก็พลบค่ำไม่มีพระอาทิตย์ ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่เสียงนก เหมือนมีใครหมุนเวลาตามใจชอบ มันไม่ใช่แค่หลงทางแล้ว แต่มันคือการติดอยู่ในที่ที่ไม่รู้ว่าคืออะไร ระหว่างที่ท่านนั่งพัก และพยายามเพ่งพิจารณาธรรม เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ข้างทาง เสียงใสๆของเด็กผู้หญิง หลวงตา ท่านก็มาเหรอ พระอาจารย์ลืมตาช้าๆ ตรงหน้าคือเด็กหญิงอายุประมาณสิบขวบ แต่งชุดนักเรียนสีขาวน้ำเงิน แต่ตัวเก่าอย่างกับซักไม่ได้มาสิบปี มือของเธอถือปิ่นโตอลูมิเนียมแบบโบราณที่ไม่มีใครใช้มานาน เธอพูดต่อด้วยเสียงปกติ ไม่มีความน่ากลัวในน้ำเสียง ท่านเป็นรูปที่เจ็ดแล้วนะเจ้าคะ คนก่อนๆนั่งอยู่นานมาก แต่ไม่มีใครได้กลับไปเลย พระอาจารย์ไม่ตอบ เพียงแต่นั่งพิจารณาใบหน้าเด็กคนนั้นอย่างแน่วแน่ ไม่มีเงา เหมือนกับต้นไม้เมื่อคืน ไม่มีฝุ่นเกาะเท้าทั้งที่ยืนอยู่บนดินแห้ง ไม่มีเสียงฝีเท้าแม้จะก้าวเดิน โยมหนูชื่ออะไร ท่านถามด้วยเสียงสงบ เด็กหญิงเงียบ แล้วพูดว่า ข้าจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ มีแต่เสียงสวดมนต์ในหัว ข้าเลยอยู่ตรงนี้ จากนั้น เธอหายไปทันทีต่อหน้าต่อตา ไม่มีควัน ไม่มีลม เพียงแค่หายไป พระอาจารย์นั่งนิ่ง ข่มใจให้สงบ และเริ่มเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่ทางที่ไม่มีแผนที่ แต่มันคือสถานที่ที่สร้างมาเพื่อกักขัง สถานที่ที่ปลอมเป็นป่า แต่จริงๆแล้ว มันคือกรงอาตมาเริ่มเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกที่ในโลกนี้จะเป็นที่ของมนุษย์ บางที่มันมีอยู่เพื่อดูว่าใครกล้าผ่าน ใครจะติดอยู่ และใครจะถูกลืมไปตลอดกาล หลุมเวลา หลังจากที่เด็กหญิงปริศนาหายตัวไป พระอาจารย์คำล่าก็นั่งสงบนิ่งอยู่ตรงนั้นอีกนาน แสงแดดที่เพิ่งเริ่มต้นเมื่อครู่นั้น กลับกลายเป็นแสงยามเย็นภายในไม่ถึงสิบนาที เหมือนเวลาวิ่งไปเอง ทั้งที่อาตมาไม่ได้ขยับสังขารเลย ใบไม้บนต้นเริ่มร่วงหล่นแบบที่ไม่ควรเป็นฤดู กลิ่นอากาศเปลี่ยน กลายเป็นกลิ่นเก่าๆ กลิ่นเหล็ก กลิ่นขี้เถ้า เสียงลมหวีดเบาๆ แต่ไม่ผ่านตัว เหมือนพัดเฉพาะรอบนอกเท่านั้น ท่านตัดสินใจเดินต่อ หวังหาจุดสูงเพื่อดูทิศทาง แต่สิ่งที่พบแทนคือ เนินดินเตี้ยที่มีอะไรบางอย่างฝังอยู่ ท่านก้มลงขุดอย่างเบาตา ไม่กี่นาทีก็พบบาตรพระที่ขึ้นสนิมจนเป็นสีเขียวเข้ม ถัดไปคือจีวรผืนเก่า สีซีดแทบมองไม่ออกว่าเคยเป็นสีอะไร มันมัดรวมกับอะไรบางอย่างที่แข็งๆอยู่ข้างใน ตอนเปิดออกท่านแทบไม่อยากเชื่อ ข้างในนั้นมีบันทึกอยู่ฉบับหนึ่ง เปื้อนทั้งดิน ทั้งเลือดเกิดกรัง ตัวอักษรลายมือโยกแยกอ่านยาก บางคำขาดหาย บางส่วนเลือนราง แต่สาระสำคัญเขียนไว้ว่า ใครก็ตามที่ได้อ่านจดหมายนี้ ท่านคือผู้โชคร้าย ที่แห่งนี้ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน ไม่มีความตายและไม่มีชีวิต มันมีแต่อดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่าหยุดสวด แม้เสียงจะหายไปจากปาก ก็ต้องสวดต่อในใจ อย่าตอบ อย่ามอง อย่ารับ เพราะเมื่อท่านรับ มันจะอยู่กับท่านตลอดไป พระมหาภูมินทร์ สองพันห้าร้อยสิบสาม พระอาจารย์นิ่งอยู่กับที่นานหลายนาที ชื่อพระมหาภูมินทร์นั้นไม่คุ้น แต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม คือเกือบ ห้าสิบ ปีก่อน ถ้าบาทนี้ถูกฝังอยู่เกือบ ห้าสิบ วักกาวี แล้วทำไมจีวรยังไม่ผุพังไปหมด พระอาจารย์หันซ้ายขวา แล้วก็ได้พบกับเงารางๆอยู่บนทางลาดขึ้นเนิน เป็นพระอีกองค์หนึ่งกำลังเดินช้าๆอยู่ห่างจากท่านเพียงไม่ถึงสิบเมตร ท่าทางคล้ายๆกัน ถือย่ามสะพายกลด และเดินอย่างสับสนเหมือนกำลังหาทางออก ท่านจึงรีบลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยเรียก หลวงพี่ หลวงพี่ครับ ไม่มีการตอบสนอง พระรูปนั้นยังเดินต่อไป เหมือนไม่ได้ยิน พระอาจารย์รีบเดินตาม แต่แล้วภาพนั้นก็ค่อยๆหายไป ไม่ใช่หายเข้าในพุ่มไม้ แต่หายไปราวกับไม่มีอยู่แต่แรก และในเสี้ยววินาทีที่ภาพนั้นหายไป เงาของพระอาจารย์เองก็หายไปด้วย อาตมาหันไปมองที่พื้น ไม่มีเงาตัวเอง แสงอาทิตย์ก็ยังส่องอยู่นะ แต่ไม่มีเงา เหมือนว่าตัวตนนี้ เริ่มถูกแยกออกจากโลกความเป็นจริงทีละนิด นั่นคือจุดที่ท่านเริ่มเข้าใจว่า ตนเองกำลังจะติดอยู่ในวังกฏแห่งเวลา กับดักที่ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง และไม่มีพรุ่งนี้ อาตมามองเห็นพระรูปอื่นๆลางๆซ้อนทับในสายหมอก บางรูปเดินวน บางรูปนั่งสวด บางรูปยืนเฉยเหมือนเงาที่ซ้อนกันในอดีตซ้ำซาก และอาตมาเองอาจจะกำลังกลายเป็นเงารูปถัดไปในภาพนั้น หลังจากที่พระอาจารย์คำล่าได้เห็นเงาพระรูปอื่นๆลังเลือนซ้อนทับกันอยู่ในหมอก ท่านตระหนักได้ในทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่กับดักธรรมดา แต่มันคือสถานที่ที่ลบตัวตนทีละนิด เมื่อไม่มีเงา ตัวตนก็เริ่มจาง เมื่อไม่มีเสียง จิตก็เริ่มหลุด และสุดท้ายเราจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจำได้อีกต่อไป คืนนั้นท่านไม่ปักกลด ไม่นั่งสมาธิ แม้แต่จะไม่สวดเสียงดัง เพียงแต่นั่งหลับตาอยู่กลางดิน ด้วยร่างกายเปลือยเปล่า ไม่มีจีวร ไม่มีกลด ไม่มีบาตร เพราะทุกสิ่งท่านวางไว้ข้างต้นไม้เมื่อหัวค่ำ ไม่ใช่เพราะหมดศรัทธา แต่เพราะได้ยินเสียงในใจตนเองว่า ทางออกต้องแลก ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ โดยยังเป็นพระเหมือนเดิม
ย้อนกลับไปหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้น ระหว่างที่พระอาจารย์เดินผ่านเงาในหมอก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากทุกทิศ เหมือนเสียงของคนแก่ เหมือนเสียงพระ เหมือนเสียงผู้หญิง และเหมือนเสียงของตัวท่านเอง ซ้อนกัน ออกจากที่นี้ได้ แต่ต้องวางสิ่งที่ท่านยึด สิ่งที่ผูก สิ่งที่หวง สิ่งที่บอกให้โลกรู้ว่าท่านคือใคร ท่านเข้าใจทันทีว่า ของทุกอย่าง แม้แต่ศักดิ์ของสมณะ เป็นสิ่งที่สถานที่นี้มองว่าคือตัวตน และนี่คือดินแดนที่ต้องสละตัวตน เพื่อกลับไปยังโลกเดิม พระอาจารย์จึงวางกลด วางบาตร พับจีวรพาดไว้ที่รากไม้ ถอดย่าม ถอดสายรัดประคต เหลือเพียงร่างกายเปลือยเท้า สวมสบงเก่าๆที่แทบขาด
ไม่มีใครอยากสละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ที่นี่ไม่ให้ท่านแบกอะไรกลับออกไปแม้แต่อัตตาของตน ช่วงรุ่งสาง ท่านเดินเท้าเปล่าผ่านพงไม้ รู้สึกเหมือนก้าวเดินถอยออกจากโลกของความฝัน แสงที่ไม่เคยมีในป่าเริ่มหลอดมา เสียงนกตัวแรกในรอบหลายวันเริ่มร้อง กลิ่นอายดินหลังฝนเริ่มกลับมา ตอนนั้นเองอาตมารู้แล้วว่า ทางออกมาอยู่ตรงหน้า แล้วท่านก็เห็นป้ายไม้เก่าๆปักอยู่ริมดินแดง เขียนด้วยชอล์กว่า วัดบ้านน้อยในหุบเขา ห่างจากนี่สามกิโล แต่วัดบ้านน้อยในหุบเขานั้นถูกเผาไปตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากข่าวอัคคีภัยใหญ่ที่ไม่มีใครเหลือรอด ชื่อวัดนี้ไม่มีในรายชื่อวัดที่ขึ้นทะเบียนอีกต่อไป อาตมาชะงักอยู่หน้าป้าย แล้วหันไปมองด้านหลัง ป่าที่เพิ่งออกมา ไม่มีแล้ว มีเพียงทุ่งหญ้าและต้นไม้เตี้ยๆ ราวกับป่าผืนนี้ไม่เคยมีอยู่ และเมื่อเดินไปถึงวัดนั้นจริงๆ มีเพียงซากฐานศาลา มอสขึ้นเต็มกำแพง ไม่มีพระ ไม่มีใคร ไม่มีเสียง บนฐานเจดีย์เก่าๆ มีบาตรพระวางอยู่หนึ่งใบ และจีวรผืนหนึ่ง เป็นจีวรของท่านเอง ที่ท่านวางไว้กับต้นไม้เมื่อคืนก่อน แล้วอาตมาก็เข้าใจว่า ที่นั่นไม่ใช่ป่า ไม่ใช่วัด ไม่ใช่โลก มันคือระหว่าง เสียงปิดท้ายบทสำหรับผู้เล่าเรื่อง แม้อาตมาจะออกมาจากป่านั้นได้ แต่จนวันนี้แสงแดดยังไม่เคยทอดเงาของอาตมาได้อีกเลย ไม่มีเงา ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีใครในวัดได้ยินเสียงอาตมาเดินอีกเลย บทที่หก คำสารภาพ ตั้งแต่วันนั้นอาตมาก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครอีกเลย จนกระทั่งวันนี้
เสียงของพระอาจารย์คำล่าเบาลงเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เป็นความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความจริงกับความฝัน ในวงพระกรรมฐาน มีคำหนึ่งที่พูดกันบ่อยว่า อย่ายึดตัวตน แต่ไม่มีใครบอกว่าเมื่อเราปล่อยทุกอย่างได้หมดแล้ว เราจะเหลืออะไรให้กลับไป พระอาจารย์บอกว่า หลังจากกลับจากป่า ท่านจำเส้นทางไม่ได้เลย เหมือนความทรงจำบางช่วงถูกตัดออก เหมือนถูกใครบางคนรีดความจำบางส่วนทิ้ง แต่ให้เหลือลงมาพอแค่เล่าได้ จีวรที่เคยถอด กลับพาดอยู่บนบาท เท้าที่ย่ำป่ามาเปลือยเปล่า ไม่มีรอยถลอก ไม่มีดินเกาะ บาตรของท่านไม่มีเศษอาหาร ย่ามไม่มีแม้แต่เข็มเย็บผ้า เหมือนทุกสิ่งที่อยู่กับอาตมาไม่เคยได้ใช้งานในโลกนั้น หลังจากนั้นท่านกลับมาจำวัดเก่าๆแห่งหนึ่งได้ เป็นวัดที่ห่างไกล ไม่มีพระจำพรรษา ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณ และไม่มีใครรู้ว่าท่านอาจารย์คำล่าอยู่ที่นั่นมาตลอดสี่ปี แต่ที่น่าประหลาดคือ พระอาจารย์ไม่เคยมีเงาอีกเลย ไม่ว่าจะยืนกลางแดดจ้า ไม่ว่าจะถือร่มหรือไม่ ไม่ว่าจะอยู่หน้ากระจก หรือลงภาพในมือถือของญาติโยม ไม่มีใครเห็นเงาอาตมาอีกเลย มีแต่ร่างกับเสียง เหมือนกับสิ่งหนึ่งในป่านั้นยังเดินตามมาด้วย ทุกๆวันที่สิบเอ็ด พระอาจารย์จะได้ยินเสียงสวดมนต์โบราณดังมาจากท้ายวัด บทเดิม เสียงเดิม เหมือนเด็กหญิงที่เคยพูดกับท่านว่า คนก่อนๆไม่เคยได้กลับไป เสียงสวดนั้นไม่ดังพอจะชี้ทิศ ไม่เบาพอจะมองข้าม และไม่เคยจางหายแม้จะสวดบทใดกลบลงไป บางทีอาตมาอาจจะไม่ได้ออกมาจากป่าบ่มีชื่อนั้นจริงๆ แต่อาจเป็นเพียงเงาที่ถูกผลักออกมา และรอวันที่ตัวตนจะค่อยๆจาง จนหายไปตามพระรูปอื่นก่อนหน้า
หากโยมได้ยินเรื่องนี้แล้วคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่า ก็ขอให้คิดแบบนั้น เพราะถ้ามันจริง แล้วโยมดันเจอทางแยกที่ไม่มีในแผนที่ จำไว้นะ อย่าหยุดเดิน แต่ก็อย่ารับเสียงใดเข้าสู่ใจ เพราะเมื่อโยมรับ เขาจะอยู่กับโยมตลอดไป ป่าบ่มีชื่อ อยู่ที่ใด ไม่มีใครรู้ หรือบางทีมันอาจอยู่ข้างวัดคุณ อยู่หลังสวนคุณ หรืออยู่ในใจคุณ